สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองถอด Colt M1911A1 แบบ ไม่ใช้เครื่องมือกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ พระเอกอยู่นี่ ลองดูว่าจะ โชว์เด๋อหรือเปล่า นะครับ อันดับแรกเคลียร์ปืนก่อน ซึ่งแน่นอนแหละครับ มันไม่มีอยู่แล้ว เพราะผมถอดแม็กแล้ว โล่งโปร่งสบาย ไม่มีนะครับ อันดับแรก ถอด นี่ก่อนเลย ปลดบูช เสร็จแล้วก็ ถอดตัวนี้ออก สลัก เอาสไลด์ออกมา เอาลำกล้องออกมา สปริง guide rod guide rod <laughs> ตลอดเลย บูชปากลำกล้อง ลำกล้อง แยกไว้ก่อนนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวเราจะมาถอด เข็มแทงชนวน แป้นล็อกเข็มแล้วก็ ขอ เกี่ยวปลอกกระสุน ทีนี้มาถึงตัว โครงด้านล่างนะครับ อันดับแรก ถอด เซฟออกก่อน เราก็ ขึ้นนก ขยับ เซฟแล้วก็ดึงมันออกนะครับ ตัวล็อกมันจะหมุดนี้ แล้วก็กดไปนิดนึง ขยับขยับนะครับ อันนี้คือขึ้นสุด อันนี้คือลงสุด เราก็ขึ้นให้สุด แล้วก็ดันลงมานิดหนึ่ง ขยับขยับหา แล้วก็ อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้บอกผิด อันนี้คือตัวล็อก หมุดล็อกนก ตัวนี้คือหมุดล็อกเซฟนะครับ ดันตัวนี้ออก ขยับขยับออก พอออกแล้ว เราก็ ลดนกลง ลดนกลงเสร็จ เอา ปลายของ เซฟ ปลายของหมุดยึดเซฟนะครับดันหมุดนกตรงนี้ แค่ดันนะครับ มันก็สลักมันก็จะออกมาตรงนี้แหละ ได้แล้วหนึ่งสลัก นกสับอยู่นี่ดึงออกได้เลยนะครับทีนี้ต่อไปเราจะใช้ หางนก เราก็จะเอา ตัว ยึด disconnector ยึดเสียออกนะครับตรงนี้ จิ้มเข้าไป แค่กดไปนะครับแล้วเราก็ดึงออกได้ ปลดแล้วเรียบร้อยหมุดนี้นะครับวางไว้ข้างกัน ทีนี้เหลือ ห้ามไกหลังอ่อน main spring housing แล้วก็แหนบสามชายแล้วก็ disconnector กับ เสียนะครับตัวนี้เราจะใช้ นี่นะครับ เราจะใช้ หมุดอันเดิม ดันออก ออกแรงนิดนึงนะครับอันนี้แข็งเพราะว่ามันมีสลัก อะไรล่ะตัวพินของสปริงนกสับอยู่นะครับนี่พอกดแล้วมันก็จะดึงออกได้ นี่นะครับเสร็จ เรียบร้อย เราก็ ดึง main spring housing ออก เอา ห้ามไกหลังอ่อนออก เอา แหนบสามชายออก นี่ เสียกับ disconnector จะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ก็ เทออก เท่านี้ ส่วน ประกับกับ ไก แล้วก็ปุ่มปลดแมกกาซีน อันนี้ผมจะไม่ถอดออกนะครับเพราะว่า มันแน่น แต่ถ้าจะถอดน็อตของประกับก็ใช้ ปลายของแหนบสามชายนะครับที่มันเป็นอย่างเงี้ย เป็น งองอเป็นจะงอยลงมาอย่างเงี้ยครับ วางเข้าไปตรงนี้แล้วก็หมุน นะครับ หมุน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 ทีนี้พอหมุนคลายความแน่นออกแล้วก็เอาปลายของเสีย ปลายของ disconnector มาหมุนต่อได้ นะครับ แบบนี้จริงๆไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นหรอกครับ มันก็มีเครื่องมือเยอะแยะมากมาย เราไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้ แต่ว่า อยากจะลองดูเฉยๆว่าถ้าไม่มีเครื่องมือมันเอาออกได้ไหม มันก็จะประมาณนี้ครับ แต่อันนี้มันแน่นผมเอามันออกไม่ได้ก็เลยไม่อยากไปทำมัน แล้วก็หมุนคืนใส่กลับคืนนะครับ ทำหลังกล้องก็มองไม่ค่อยเห็น ต้อง ชะเง้อมอง <laughs> นะครับ เอานี้หมุนกลับคืน มันเป็นเหล็กนะครับ ไม่ได้ อันนี้พอตึงๆมือแล้วเราก็เอา จะงอยของแหนบสามชายมาหมุนเหมือนเดิม พอให้ตึงมือก็พอ นะครับ แค่นี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจัดวางดีๆก่อนเนาะ แฟบ ส่วนเจ้าตัวนี้ด้านท้าย นะครับ ด้านท้ายของ ชุดสไลด์ก็จะมี นกไม่ใช่ มีเข็มแทงชนวน มี ขอเกี่ยวปลอกกระสุน แล้วก็แป้นล็อก เราก็แค่เอาปลายเนี่ยครับ ปลายหางนกสับ จิ้มลงไป จิ้มแล้วก็ดัน แป้นออก เอามือประคองสปริงไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะดีดพุ่งขึ้นมา หายตาแตก <laughs> ปึ๊บ เอาแผ่นนี้ออกมา แป้นล็อก ท้ายเข็มแทงชนวนแล้วเอาเข็มแทงชนวนออกมา พร้อมสปริง เสร็จแล้วก็ คว่ำได้ก็คว่ำครับ ถ้าไม่ได้ก็เอาหางนกเนี่ยครับ แงะเหมือนเดิม สะกิดนิดเดียวนะครับ มันก็จะออกมาละ เรียบร้อย มีแค่นี้ นะครับ ทีนี้ประกอบคืน ผมจะรวดเดียวเลยนะ ยาวๆไปเลยวันนี้ ว่าง <laughs> ประกอบคืนก็ แป้นล็อก ท้ายเข็มมาเตรียมไว้ เห็นเนาะ หยอด ขอเกี่ยวปลอกกระสุน หยอดเข็มแทงชนวนลงไป จับแบบนี้นะครับ จะได้ประคองเข็มแทงชนวนพร้อมกับกดลงไป แล้วก็มืออีกมือหนึ่งก็เตรียมดัน ตะคริวขึ้นเลย <laughs> เตรียมดันแป้นเข้าไปล็อกนะครับ ประคองไว้กดลงไปแล้วก็ดัน เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เสร็จแล้ว วางไว้ก่อน ทีนี้เรามาประกอบ ชุดที่เราถอดกันที่อยู่ในโครงปืน เริ่มที่ ตรงนี้วางไว้นี่ดีกว่า เดี๋ยวต้องใช้แรงนิดนึง เริ่มที่ เซีย กับ Disconnector มันจะอยู่ด้วยกันใน ลักษณะ แบบนี้ ครับ เราก็จะหย่อน เซียลงไปก่อน มันก็จะโชว์อ่อนแบบนี้นิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพอะไร แน่ เสียลงไป disconnector ลงไป มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ เอา โถ่เอ้ย ฝนตกซะแล้ว ปกติแล้วนะครับ ผมว่านะ <laughs> เขาจะใส่อันนี้ก่อน นี่ เขาจะใส่ disconnector ก่อน ชึบลงไป ตามด้วยเสีย เพราะว่ามันจะลงล็อกพอดี นี่ไง เสร็จแล้วเราก็เอาสลักมาเสียบ สลักตัวนี้นะครับ ดูด้านมันจะมีด้าน ที่เรากระแทก ชัดไหมเนี่ย กับด้านที่เป็น มนมน เอาด้านมนมนเสียบเข้าไป ล็อกไว้ก่อน พอดีว่า disconnector ผมมันหลุดเข้าไป วางแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบสลัก นี่ พอเสียบสลัก ยึด disconnector กับเสียได้แล้วก็เอา แหนบสามชาย ใส่ไว้ ใส่แหนบสามชายเสร็จ โอ้ต้องหน้ากล้องตลอด เอานกมาใส่ นกมาใส่แล้วเราก็ ใส่หมุดล็อกนกตัวนี้นะครับ จะมีด้านมนๆกับด้านป้านๆ เอาด้านมนๆเสียบเข้าไป แบบนี้ง่ายๆ ง่ายๆมาก นี่แหนบสามชายมันก็จะมีร่องตรงนี้ให้ล็อก ก็ไปยึดกับร่อง ชึบ นี่ร่องที่เรา เอาไอ้ปลายมันไปหมุน สกรู ประกับนะครับ แล้วเราก็เสียบ main spring housing ไป ตามร่อง เห็นชัดไหมเนี่ย ถ่ายไปด้วยประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ ห้ามคลายหลังอ่อน เสร็จแล้ว ก็ยึด ไว้ด้วย นี่ สลักตัวนี้ นะครับ อันนี้ต้อง มันจะมีด้านบุ๋ม ด้านบุ๋มกับด้านมนเอาด้านมนยัดลงไปนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ต้องใช้แรงนิดนึง เพราะว่ามันจะติดปลายของ สลัก ปลายของ สปริง ก็ต้องทุบ นี่ กลับมาที่เดิม นี่ โอ้ยอยู่ตลอด เดี๋ยวนะ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็ เอา สลักของเซฟมาดันเข้าไป ให้มันอยู่กับที่แค่นี้ เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือตรงนี้ ขึ้นนก ค้างไว้แบบนี้แล้วก็เอาเซฟใส่เข้าไปเห็นเมรูเหลืออยู่สลักเดียว ก็เอาอันนี้เสียบเข้าไป นี่ เรียบร้อยถ้าเราไม่ขึ้นนกมันจะติด แล้วก็ ไอ้นี่มันจะเข้าไม่สุด ทีนี้พอเสร็จแล้วก็ ทดลอง ไอ้ตัวนี้สปริง นี่ก็เป็นสปริงท่อนะครับ โอเคทีนี้ก็ ประกอบชุดลำกล้องเข้าไป เหมือนเดิม อันนี้ง่ายเนาะรู้กันอยู่แล้ว ประกอบเข้าไปให้เรียบร้อย นะครับดูห่วงตรงเตงให้ดี จัดห่วงตรงเตงให้ดีบางทีมัน อย่างของผมเนี่ยมันเคลื่อน มันชอบเคลื่อน เนี่ยเห็นไหมมันชอบเคลื่อน จัดดีๆ ปึ๊บ นี่เคลื่อนแล้ว ฟึบก็ใส่สลัก เรียบร้อย นะครับขึ้นเซฟไว้ หงาย หงายแล้วก็โอ้โหนี่ยากเลย <laughs> หงายใส่บูช คือต้องทำให้เห็นด้วยแล้วก็ต้องประกอบให้ดูด้วยพื้นที่มันจำกัด เอ๊บนี่ แล้วก็กดลงไป เรียบร้อย นะครับ ใช้ได้ปกติเหมือนเดิม ขึ้นลำ บริหารกลไกใช้ได้ ลองสับไก ใช้ได้ปกติ ว้าย หลุด นี่ เสียงก้องๆหน่อย นะครับ เรียบร้อย เก็บกลับคืน ใส่ถุง ถุงกันสนิมนะครับ อันนี้ก็เอามา ทำเป็นคอนเทนต์ให้ดูเฉยๆอะไรเลย ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ดูแลกันดีๆ ผมก็มีถุงกันสนิมไว้ก็อุ่นใจในระดับหนึ่งว่า สนิมไม่ขึ้นแน่นอน ก็ไม่ค่อยได้เอาออกมาเท่าไหร่ ก็วาง นี่ เก็บดีๆ ไล่อากาศออก ประมาณนี้ครับ ยัดๆลงไป เรียบร้อย ขอบคุณครับ